เราจะปิดท้ายกันที่เรื่องของ OTOP กันบ้างนะคะ งานนี้เนี่ยปตท.เปิดช่องทางค่ะให้ชาวชุมชนจำหน่ายสินค้า OTOP หวังว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคชุมชนค่ะ นายวิเชษฐ์เกษมทองศรีประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะได้กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ในสถานีบริการน้ำมันของปตท.นะคะว่านอกจากทางองค์กรจะมีภารกิจในการส่งเสริมความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้วยังตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมด้วยโดยได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อเปิดช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ของแต่ละชุมชนโดยไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางนั่นเองก็จะทำให้ชุมชนได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ
โครงการนี้มีเป้าหมายสนับสนุนผลิตภัณฑ์ OTOP ให้เป็นที่ยอมรับในลักษณะที่เป็น Top of Mind กล่าวคือจะทำให้สินค้า OTOP เป็นสินค้าที่อยู่ในใจของประชาชน ไม่เพียงการซื้อเป็นของฝากหรือเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษ แต่จะเป็นสินค้าที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน และสะท้อนถึงคุณลักษณะความเป็นไทย ที่ใส่ใจภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น ขณะเดียวกันปตท.จะช่วยสร้างให้สินค้า OTOP เหล่านี้ มีมาตรฐานสากล สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตสำหรับคนรุ่นใหม่ ผู้ใช้รถยนต์ เดินทางท่องเที่ยว หรือติดต่อธุรกิจ เป็นการให้บริการครบสมบูรณ์ในจุดเดียวของการเติมน้ำมันณสถานีบริการ
ทางนี้ปตท.จะสนับสนุนผู้ประกอบการ OTOP ในระดับท้องถิ่นนะคะให้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้นผ่านร้านสถานีของฝากนั่นเองค่ะที่ตั้งอยู่ภายในสถานบริการน้ำมันในโครงการนำร่องตั้งแต่เดือนหน้าเดือนมิถุนายนไปจนถึงธันวาคมปีนี้รวมระยะเวลา 7 เดือนนะคะจากนั้นจะวางแผนและพัฒนาต่อยอดโครงการในระยะที่ 2 ต่อไปค่ะ ค่ะก็เชิญชวนต่อเลยนะคะวันพุธที่ 29 นี้ก็จะมีงาน OTOP Mid Year ด้วยที่ห5เมืองทองธานีท่านนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานเปิดงานในช่วงเวลา 15 นาฬิกาก็หวังว่า 6 วันนี้จะช่วยให้เงินสะพัด 700 ล้านบาทค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาทันข่าวการเมืองกันค่ะ